กระเป๋าใส่แมวใส่หมา
โอ้ยกระเป๋าใส่หมาก็มีทำไมโดนรู้อ่ะ
น้อย เนี่ยกระเทยแมวเองใส่แมว
ไปเดินไปดูสิ
นั่นนั่น ไม่เอาอันนั้นไม่เอาไปเอาตัวนี้ใหญ่ จึ๊บ
เจอ
มันรถบังคับได้น่ะใครจะเล่น มันไม่เล่นอ่ะ
มันไม่ใช่รถบังคับนะ
มันเป็นก้อนหินอ่ะมันยัดกันไว้แล้วก็เอาไว้ดีดีดี น้ำหกไม่บอกเลย
ไหนจะเอาไหน
น้องอันนี้กี่บาทเนี่ยพ่อ
เอ้ามีน้ำหกด้วย
ใช่
ใครมาทำน้ำหก เยี่ยวนี่ไม่ใช่น้ำหก ปัสสาวะใครก็ไม่รู้ เด็กแน่ๆมาตรงนี้
ไหน โลก
เด็กๆมาเลือกของเล่นแล้วเยี่ยวแตกเลย
ใช่ นี่ไงเนี่ยตัวนี้น่ะ ไม่มี ตัวเนี้ย มีแต่ตุ๊กตาดิ
ของกระเทยใช่
ว้าวพ่อครับกี่บาท
แพง
มันเอาขยะขึ้นก็ได้ด้วยนะ
อ๋อมันรถขยะเหรอ
โครถขยะ
truck recycle อ๋อ recycle waste รถขยะไง
ถ้าพ่อซื้อให้เนี่ยอยากเก็บขยะให้พ่ออีนะ
รถขยะรีไซเคิล เหรอ
รถตั้งครับแบบนี้ดิ ได้ไหม
ไหน ไหนไหน ไอตัวนี้ Rally Extreme
นี่ไง
อ๋อรถบังคับ
เฮียเด็กจะได้นี่
อันนั้นก็รถบังคับนี่
ไหนเดี๋ยวขอดูเอาได้ไหมว้าวนี่เอาไหม
มันต้องมีฐานนะ
คนที่ต้องชอบกับประเด็นเลยนะนี่ นี่มันชอบอันนี้ชอบอันนี้อ่ะ กี่บาทนะพ่อ นี่อันนี้กี่บาท อันนี้กี่บาทพ่อ
ไหน
อันนี้กี่บาท
มันเป็นรถบังคับหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะอันนี้อ่ะมันเป็นรถเอาไว้ตั้งโชว์แบบเท่ นี่เห็นไหม
อ๋อ เดี๋ยวนะต้องเอาไปเช็คราคาก่อนที่ดนบอกว่าตรงไหนมีตัวที
นี่ไงเห็นไหม่
เช็คราคา
นี่ค่ะ
ไหน ความจุหนึ่งชิ้นไม่ใช่แล้วเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ไปเช็ค อุ้ยแพงมากตัวนั้นนะ500
นี่ของนรนแพงไหม
แพง
นี่รถเด็ก
อ่ะเดินไปดูก่อน เดินไปดูก่อน
นี่อันนี้ได้ไหม เอามารถมันครับได้ไหม
แพงตัวนั้น
ทำไมอ่ะ ฮะแล้วอันนี้ได้ไหม นี่อุปกรณ์ก่อสร้าง ไม่มันก็ไปเอง
นี่ไง รถปั่นปูน
ไม่ใช่
รถยก
นั่นเขาให้เด็กตัวน้อยๆเท่าหัวพ่อหัวแม่นี่ไม่เห็นนะ
โอ้เหรอ
นี่ที่บังคับมัน แล้วเด็กจะเอาไหม ไม่เอา
แล้วเด็ดดนน่ะโตแค่ไหนถึง
โตมาก็เล่นรถบังคับสิ